ซันซัน
บัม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 ล่ำไปก่อนเด้อพี่น้องล่ำไปก่อนล่ำไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนจ้า อยู่กับซันนี่คนเดิมนะคะ ทุกคนมื้อนี้ซันนี่สิพาไปเที่ยวไม่มาไปเที่ยวหรอกไปไปนั่งเล่นเนาะพี่น้องไปนั่งเล่นอยู่ทะเล แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาสิมาซื้อขนมไปนั่งกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีอย่างกบกับกับกับแน่นอนพี่น้องเนาะสวัสดี
สวัสดีครับ
อ้า
สวัสดีครับ
ให้แขกสวัสดีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาสิลงไปซื้อกันเนาะพี่น้อง ขนมไข่นกกระทานะคะ ไข่นกกระทาอาหรับด้วยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เขาจะกินแบบว่า เป็นเมนูที่แปลกใหม่เนาะพี่น้องแปลกใหม่ที่ไม่เคยกินมาแต่เก่าน่ะเนาะไข่นกกระทาแต่ว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอหย่างล่ะ เป็น เป็นอ่าแบบใหม่เนาะพี่น้องเนาะตามมาเลยค่ะ
جبن واحد عسل.
อันนี้นะคะเป็นเมนูนะคะ ทุกคน
عسل. صغير صغير.
เราสั่งเป็นสองเมนูนะคะ เป็นชีสแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ชีสแล้วก็น้ำผึ้ง
What you need again?
แลก่อน
What you need again?
ฮะ
What you need again?
Finish. You order all this two this huh?
What?
Okay. Small size อ่ะ
Samosa.
สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนะคะทุกคน หน้าร้านขายขนมโลไกมัดนะคะ รอ อากาศก็ไม่ร้อนมากตอนนี้ห้าโมงกว่าๆห้าโมงกว่าๆนะคะ เห็นไหมทุกคน ไข่นกกระทาของเรากำลังทำนะคะ ไข่นกกระทา อันนี้ก็บรรยากาศในร้านนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าแต่ว่าร้านดังมาก ต้องต่อแถวเห็นไหมล่ะ ลูกค้าเยอะ นี่นะคะ หน้าร้านนะคะทุกคน มาได้นะคะ ข้างในร้านสะอาดสะอ้านดี นี่นะคะ จะเสร็จแล้วเห็นไหม แล้วก็ตักใส่แล้วก็จะมาใส่ชามนะคะทุกคน อันนี้ก็จะใส่ชามกัน นี่นะคะ ชามใส่โลไกมัดของเรา สะอาดสะอ้าน อันนั้น เป็น
This one name Haris.
What is this?
Haris.
How did
Have beef or chicken inside.
อืมโอ้ยน่าอร่อยมากเลยน่าอร่อยมาก น่ากินมากเลยนะคะ
These are جبن. Yes, sir.
อืม ส่วนอันนั้นนะคะจะเป็น โลไกมัสกำลังจะเอาไปลงทอด เห็นป่ะพี่น้องกำลังเสียไปทอด อันนี้ เขาทำสะอาดมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทำสะอาดมาก เห็นไหมคะทุกคน สะอาดมากเลย นะคะ ปังมาก ใกล้จะได้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเหงื่อแตกนิดนึง จะเสร็จแล้วค่ะ ใครสนใจอยากกินนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ น่ากินมาก ได้แล้วนะคะทุกคนโลไกมัสของเรานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมากินนะคะ ใครที่อยู่อาบูดาบีเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เด้อจ้าใต้คลิปเด้อ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ตอนนี้นะคะ จะไปซื้อผักอีตูไปปลูกก่อนพี่น้อง อยากได้ผักอีตู อยากได้ผักอีตูไปปลูกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขนมก็ได้แล้วเนาะ เหลือแต่ผักอีตูสิซื้อผักอีตูไปปลูก จักต้นจักกระถางหนึ่งเนาะพี่น้อง อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ตามไปเที่ยวกันกับซันนี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นร้านโลไกมัดที่แบบว่าซันนี่กินประจำได้จ้ะซันนี่จะเอิ่นเป็นไข่นกกระทาได้จากไข่นกกระทาอาหรับนะคะ อืม แต่ว่าวันนี้เราจะมีอะไรที่พิเศษนะคะ เพราะว่ามันมีไส้ชีสแล้วก็ไส้น้ำผึ้งนะคะ ไส้ฮันนี่นะคะ ทุกคนมีสองไส้ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ้งได้จ้าว่ามันจะอร่อยมากไหมนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะสั่งแค่เป็นเมนูแบบพื้นๆเนาะแบบว่าบ่มีไส้ เดี๋ยวไปซื้อต้นไม้กันนะคะ ทุกคน
Another is here. ما في another.
ถึงมีนาแล้วนะคะ ทุกคน มีนามาแล้ว อ่าโอเค give me
One piece really?
one มาซื้อต้นใบกะเพรานะคะ ทุกคนสิบแฮม
You don't need nana?
No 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 have in home ได้แล้ว เด้อพี่น้องเด้อ
Take one, take one nana. ما في discount.
นี่นะคะยี่สิบแฮมนะคะ ซื้อสองอย่าง
Put what's back side.
<laughs>
Okay, no, no. Put him back side, okay?
ต้นไม้ หลายหลาย
شو هذا؟ هذا نعناع صغير صغير. نعناع. اه ليش داخل البيت ما يجي كبير؟
พี่น้องมีแต่ต้นน้อยๆซื้ออันนี้ด้วยนะคะ
يجي لك ورا؟ وا وا ورا ورا.
ซื้ออย่างว่าสาระแหน่กับไปนี่พุ่นน่ะยาวเหยียดเลยเด้อพี่น้องต้นใหญ่ๆก็มีเด้แวะมาซื้อ
تعال تعال. ليش هذا داخل؟
นี่นะคะมีแต่ป่าต้นไม้พี่น้องพุ่นน่ะ คนมาซื้อก็หลายได้นี่ คนมาซื้อก็เยอะนะคะ คนมาซื้อก็หลายยาวเหยียดเลย
You see, Morocco, Hammam Morocco.
Yes.
If you go Hammam Morocco, him give you shy with za'atar. Because
Sasa name Sasa
za'atar,
Sasta
za'atar. Because
Sasta.
because za'atar, you make you make you relax. You understand? He make you relax. For this, if you eat,
<laughs> อื ม ตอนนี้นะคะกำลัง
if you you, you hot, if you inside,
ตอนนี้นะคะกำลังจะไป
if you inside something hot,
หาที่ ฮาบิ stop stop wait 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 แป๊บหนึ่ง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 
you eat and you relax. <laughs> Crazy.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้แป๊บหนึ่งให้ข่อยเบาน้ำแน่ ตอนนี้เขากำลังจะไปหาที่นั่งกินขนมไข่นกกระทาด้วยจ้ามื้อนี้เขาก็ได้เรียกว่าได้นั่นแหละ ได้สาระแหน่กับได้ใบกะเพราได้กะเพราต้นน้อยๆเอาไปปลูกเอาไปหัวเตาเนาะพี่น้องเนาะไปไปหาหม่องนางกินพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บปานใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นรสชาติใหม่นะคะไส้ชีสแล้วก็ไส้น้ำผึ้งนะคะ ไข่นกกระทา ไปกันจ้า นางไปซื้อน้ำ ขอน้ำหนึ่งขวดจ้า เดี๋ยวไม่มีน้ำล้างมือ อันนี้อยู่หน้าร้านของเล่นนะพี่น้องแต่ว่าหม่องซื้อของอยู่พูนข้างหลังรถอยู่บาคาร่า ได้มาแล้วจ้านางไปซื้อน้ำใหม่แล้วขวดปักย่างไง ทั้งกินพร้อมล้างมือพร้อม แล้วก็ได้น้ำน้ำมะนาว
You need hair? Sit down.
No go same before how is better น้ำมะนาวของนางนะคะ แล้วก็ได้เม็ดทานตะวัน เม็ดทานตะวัน แล้วก็จะได้น้ำสับปะรดนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าวแล้วก็ได้ของใหญ่พี่น้องของมัก กล้วยจ้ะโอ้ยแถวขี่รถดีๆเนี่ย slowly เนี่ย
Fast, fast, fast and fuse.
Slowly slowly ขอสิหัวใจว่ายตายเจ้าก็ได้ ค่อยๆแน่ slowly เด้อคุณน่ะเบื้องหน้ากากเออไม่แม่นรถของเล่นนะนี่ นั่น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 
Take off
หาหมองจอดรถก้อนบาทที่นี่นี่แหละหมองเก้าเฮาเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วหกโมงอาจจะสามสิบสี่สิบแล้ว ที่ประจำของเรานี่แหละจ้าคุณนะจอดอยู่ใกล้โรงงานพร้อมพี่น้องเอ้ยจอดอยู่ติดกับโรงงานนี่แหละ จอดแล้วแล้ว ถึงเราจ้า ถึงเราทุกคน นี่เขาก็ได้ขนมโลไกมัดนะคะตูฟิก what you have
My eating.
อ่าได้สาดหน่อยพ่อมานี่ได้สาดหน่อยเขาจะขึ้นไปโขดหินมังเก้าละ
Sansan,
Hello.
You go up?
How are you?
I'm good. Yeah, go up.
เราสิไปนี่พี่น้อง
Now me, how can I up? I have too much money in my hand and touch phone. How can I help? Go up, go up first. I will up.
โอเค I จะแปลงร่าง I จะแปลงร่างเอ็นหายตัวขึ้นไว้ปุ๊บ
Yeah. Yalla, go up.
ปิ้งหายตัวขึ้นมาแล้วพี่น้อง หายตัวขึ้นมาแล้วจ้า หายตัวขึ้นมาแล้วค่ะเมื่อกี้ว้ายยางก่อนเด้อบาดทีนี้เด้อท่านพี่เจ้าค่ะ ท่านพี่ไม่รอหญิงน้องเลยค่ะ เสด็จพี่เจ้าค่ะ รอหญิงน้องด้วย หญิงน้องกำลังเดินทางกำลังเดินทางแบบระมัดระวัง ท่านพี่
Ah,
ท่านพี่ห่อเขามากินพร้อม You have you have eating อ่ะ
yes.
You have cow you have cow มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่หมองเก้าหมองเดิมเฮาเนี่ยละคุณป้าทะเล ขอสภาพพวกเจ้าไปเล่นน้ำทะเล คุณป้าเล่นน้ำทะเลบ่ พาโดดไปตอมนั่นมันสิได้โผล่ขึ้นมาบ่เนาะ ว่าแม่นโดดไปแล้วสิหายตอมเลยสิเนาะ What you have? Show me.
Rice with potato.
This a แบะ
Yeah.
อ่า
And this
อันนี้เป็นเนื้อแพะใส่ฮอต
potato
ใส่ฮอตลูกเกดใส่ฮอต ใส่ฮอต
and beef.
อันนี้เนื้อแพะเด้อพี่น้องเด้อแขกกินแพะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน กิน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  นี่นะคะโรยกามาของเรา ขนมไข่นกกระทาที่เราไปซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะมากินด้วยกัน เดี๋ยวสนีวาง อุ้ยมันสิเฮีย วางนี่กันเราจะซิมเราจะซิมให้เบิ่ง เขาคือว่าใส่ฮันนี่ ไม่มีอะไรนะคะ เขาเฮ็ดผิดหรือเปล่า ฮาบิเบีย
Mm.
you see เขาบ่ใส่นี่ให้ข่อย
Yeah, ما في cheese؟ ما في honey؟
No honey ให้ข่อย ข่อยบ่ปลื้ม
Mm, it's okay, huh?
ล้านตัว เดี๋ยวเบิ่งอีกกล่องหนึ่งก่อน เดี๋ยวดูอีกกล่องนะคะว่า เดี๋ยวจะแกะเบิ่งอีกกล่องหนึ่ง อ๋อน่ะอันนี้น่าจะเป็นชีส เพราะว่าสั่งไปนะคะ สั่งไปน่ะมีชีส อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นชีสด้วยพี่น้องเด้อน่าจะเป็นใส่ชีสเพราะว่า เห็นมีชีสด้วย อ่าเปียกเลยเห็นบอ <laughs> นั่งลงไปเล่นไอ้ยังไปล้างมือ แต่ว่านี่สั่งใส่อันนั้นไป สั่งใส่ยังก็สั่งใส่น้ำผึ้งไปบ่มีอย่างเลยนี่ เป็นโลไขมันเปล่าๆแต่ว่าอันนี้ไส้ชีสนะคะคนเดี๋ยวจะซิม ทุกคนมองเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ยังไม่มืดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด องศา แต่ว่าไม่ร้อน แต่ว่าบ่ร้อนเนาะ สี่สิบเอ็ด องศา หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามัน มันเย็นแล้วเนาะ มันค่ำแล้ว ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ายังไม่มืดนะคะ สว่างอยู่เลย ชีสนะคะทุกคน ชีส อร่อย สิบห้าแฮม อันนี้น่าจะเป็นธรรมดา สร้างอันนั้นไปว่าได้เนาะ same before
You see your hand? Not same before.
เนาะ same
This mafi honey too much. This sweet honey only. This you you eat, you listen. You listen.
อืมอร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย Beautiful view, huh?
แซ่บหลายๆ วิวสวยมากๆกินหรือยัง
Yeah, monkey.
กินหรือยัง
Yeah. Need?
โอ้ย เม็ดทานตะวันตัวนี้ แซ่บบ่ อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
You see sun? Sun is go now. Sun seems sunny.
เหลือไว้กินบ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอากลับไปกินบ้าน นี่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 ทางพุ่นกับมีด้วยจ้ะ มีผู้บ่าวผู้สาวโลคันเนาะ ผู้บ่าวผู้สาว ฟังข้างหลังสนิทกับมีด้วยจ้ะ อยากลงไปล้างมือ แต่ว่ากลัวตกน้ำ เพราะว่าเราใส่กระโปรง เพราะว่าเราใส่กระโปรง สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็ดีใจมากทุกครั้งนะคะ ที่ได้ออกมานะคะ <laughs> สนิทกับมักแบบมักมานั่งตั้งสี่ด้วยจ้ะ แบบรีแลกซ์เนาะพี่น้องเนาะ อืม ออกจากอยู่แต่ห้องไรก็ผ่อนคลายรีแลกซ์เนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยค่ะที่รับชมมาถึงณจุดนี้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ้ะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ดูคลิปหน้าด้วยจ้ะว่าซันนี่จะพาไปเที่ยวไสด้วยจ้ะมื้อนี้ซันนี่ก็พาไปซื้ออ่า ขนมไข่กระทะไข่นกกระทาเนาะแล้วก็พาไปซื้อ ใบกะเพราแล้วก็พาไปซื้อใบสะระแหน่ต้นสะระแหน่เสียไปปลูกแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็มานั่งกินอยู่ทะเลนี่แหละจ้ะ มีความสุขความสุขหลาย อุ๊ย <laughs> มีความสุขหลายพี่น้องอีหลี แล้วก็มากับ ท่านขุน มากับท่านขุนนะคะ เหงื่อแตก เหงื่อแกะ สี่สิบเอ็ดองศาแต่ว่าไม่ได้ฮ้อนนะจ้ะตอนนี้ เย็นมันมีลมเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็เลิศ อ่าขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ทุกคนนะเหมือนซันนี่ตอนนี้นะคะ มีความสุขมาก ถึงไม่ได้ทำงานก็มีความสุข ไม่อยากทุกข์อีกแล้วนะคะ ไม่คิดมาก สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ลัมบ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 ัมล่ำไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อล่ำไปก่อนล่ำไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
กลับแล้วนะคะกลับบ้านกลับบ้านมืดแล้วหกโมงเอ้ย ทุ่มกว่าแล้วจ้าทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องทุ่มครึ่งแล้วตะวันตกดินแล้วเมียบ้านเมียบ้าน นกไข่เน็ตเท้า กลับบ้านนะคะทุกคนมาปีน
โอ้ยลมเย็นสบายสบายสบายไล่ ฮาบิสบายไล่
Bye bye. يلا.
สบายไล่ไล่ ฝันดีนะคะทุกคนนะ ขอให้โชคดีโชคดีสุขคนสุขคนเด้อ ขุนทางลง ทางลงจากสวรรค์
ว่าจะแต่งแก้วตาแต่ให้ขายไล่นาพี่คงทำไม่ได้ช่วยรอหน่อยอีกสองสามปีจะไปชลบุรีเก็บเงินมาไว้มามันมา